พาทุกคนมาทำอะไรเธอ
สอนขับรถ
ใช่วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาสอนขับรถวันวาเลนไทน์เนาะ14 กุมภาพันธ์ 2โอ้ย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 
ลงทันไหมเนี่ย
พวงมาลัยไม่ใช่เรื่องยากนะยากตอนปล่อยขานี่แหละ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำอะไรเธอ
สอนขับรถ
ใช่วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาสอนขับรถวันวาเลนไทน์เนาะ14 กุมภาพันธ์ใช่คลิปนี้อาจจะลงวันนี้แหละใช่นี่ที่เราจะสอนขับเนาะ ก็ผมก็นั่นแหละขับมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วเนาะจะ2 เดือนแล้วนั่นแหละเราก็จะมาสอนแฟนกันเนื่องจากเป็นวันวาเลนไทน์เนาะเราก็จะมาแกล้งแฟนไปโดยการ สอนแฟนขับรถไงมาดูกันว่าจะ ขับได้ประมาณไหนเนาะก็เคยสอนครั้งนึงแล้วแหละแบบ ขับตลอดทางอ่ะแต่คันเร่งไม่แต่คาร์ดนี่ปล่อยแล้วนะวิ่งนั่นแหละโอเคเดี๋ยวไปดูวันที่2นะครับคือวันนี้แหละจะมา สอนขับรถแฟนไป ก็ขึ้นรถกันให้เดี๋ยวให้ตากล้องนั่งหลังนะ ขึ้นไปแล้วไปดิ เธอต้องไปอยู่ฝั่งนู้น นี่คนขับเรามาลองกล้องแกงไปไหมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อรถเป็นอะไรเนาะเผื่อแบบลงข้างทางก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นยอดซับในการซ่อมรถด้วยนะครับ เราตากล้อง
แล้วก็เดียวจักรยานอ๋อ
ไม่เป็นไรขี่โซนไปเลยปัง
โอ้ย
จากยันตากล้อง
ไม่ถ่ายให้นะเนี่ย
เราก็ได้สนับสนุนโดย ดีม โอ้ อันนี้คือคนขับนะครับเราก็จะแบบถ่ายให้ดูเนาะ คนขับน่าจะแบบ อันดับแรกก็คาดน้ำคาดเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็คาดด้วย <laughs> อันนี้ก็เป็นน้ำหอมห้องน้ำเนาะเราก็มาใส่
เดี๋ยวมากินรถ
หอมเหมือนกันนะเนี่ยใช้นานแต่ตัวนี้แป๊บเดียวหมดเนาะตัวนี้คือไม่ได้สปอนนะคือแบบใช้แล้วมันเหมือนห้องน้ำไง อันดับแรกเราต้องทำอะไร
ตัด
ไม่อันดับแรกผมว่ามันต้องดูตรงนี้ดูว่ามันเป็นเกียร์ว่างไหม มันก็ต้องว่างอยู่แล้วเนาะก็ตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยต่อไปก็
แข่งได้ปะ
ใช่ตอนนี้เราก็ได้ระดับของคนขับแล้วไหนลองยืดแขนดิ แขนก็ประมาณนี้ครับข้อแขนก็ตรงเพื่อความปลอดภัยในการมือไม่หลุดเนาะ อันนี้ก็เป็นตามความคิดผมนะผมก็ไม่ได้แบบศึกษามาแบบเต็มร้อยเนาะ ใช่ต่อไปก็ขา ก็จะมีอะไรอะคลัตช์
พัด
แล้วก็
เบรก
เบรกแล้วก็คันเร่งไหนลองเหยียบคันเร่งดิ ว้าว เหยียบอีกเหยียบอีก ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
แล้วก็หมุนล้อให้ตรง หมุนอีก หมุนอีก โอเคเอาหมุนอีกดิ หมุนไปเรื่อยๆโอเค ล้อตรงแล้วโอเคอันดับแรกต้องล้อตรงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมจอดถ่ายรูปเนาะ ใช่ต่อไปก็นั่นแหละขับกัน เหยียบ คลัตช์เหยียบเบรกด้วย การรถไหลเนาะเวลารถคอย อันดับแรกของทุกคนนั้นต้องไปศึกษาก่อนเนาะว่าตรงไหนใช้ทำอะไรเนาะ ใช่ก็พื้นฐานเลยก็นั่นแหละก็ พอฝึกเสร็จก็นั่นแหละครับเลยไป เบรกมือกดแล้วก็ไหนเวลาเอาขึ้นทำไง เวลาเอาขึ้นเราไม่ต้องกดนะเวลาเอาลงเรากดแล้วก็งัดขึ้นนะไหนลองเอาลงนี่ ดึงขึ้นแล้วก็นั่นแหละประมาณนั้น โอเค สับเกียร์สับเกียร์เกียร์ก็มีบอกนะครับนี่ประมาณนี้ โอเคไป เกียร์หนึ่ง
ไปไปไปใช่ไหม
เอาเกียร์หนึ่งก่อนดิ โอเค เกียร์หนึ่งก็ปล่อยเบรกเบรกนี่ปล่อยเลยนะถ้ารถไม่ไหลนะก็นั่นแหละก็ปล่อยคลัตช์ไป ปล่อยคลัตช์ไป โอ้โห
<laughs>
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว ก็ขับตามใจชอบนะครับอยากหมุนก็หมุนนะพ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วงมาลัยไม่ใช่เรื่องยากนะ ไม่ได้ยากตอนปล่อยคลัตช์นี่แหละว่าจะหัวสักหัวคอนไหม
มันก็มีไป
เอาปล่อยคลัตช์แล้วเหรอเอาเกียร์สองไปเลย
ไปละ ฮะ
เกียร์สอง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ลงทันไหมเนี่ย
โอ้ย
ลงทันไหมเนี่ย
โอเค
ลงทันไหม
เกียร์สองเราต้องโยกกันเนาะไหนลองโยกโยกเพื่อหาเกียร์ว่างใช่มันว่างไหนเกียร์สอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเกียร์สองไม่ใช่นี่เกียร์สองก็อย่างนี้
อ๋ออ๋อ
ปล่อยคลัตช์อันนี้ต้องปล่อยเบาๆนะเพราะว่ารถมันไม่ได้ความเร็วเนาะปล่อย มันแรงอยู่แล้วเกียร์สอง ดับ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 
เอากินก็พอแล้ว
โอ้ของปล่อยคลัตช์ดิ
โอ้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 
โอ้โหดิฟดิฟดิฟ
ว้าว
ดิฟ อ๋อให้น้อง โอเค เดี๋ยวถ่ายตากล้องเอ้ยถ่ายคนขับ นี่ acting ตามจักรยานตามจักรยาน
โอ้ว้าวว้าว
<laughs> เกียร์สองเนี่ย ในลงปล่อยคลัตช์มันดิ เมื่อมันได้รอบความเร็วเนาะเราก็สามารถปล่อยคลัตช์ได้เลยมันก็จะไม่กระชากเห็นไหมรอบมันได้นั่นเนี่ยความเร็วตอนนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่10แล้ว10ก็รถไหลชิวๆนะครับก็ฝึกเลี้ยวไปก่อนเนาะ
ไปละ
ก็ง่ายๆนะครับรถกระบะเหล็กนั่นน่ะเหล็กนั่นน่ะเหล็กนั่นน่ะ โอ้ยโค้งหักศอกแค่ในลองทำเป็นสี่เหลี่ยมนี่แบบ รอบสนามเนาะอันนี้ก็เป็นสนาม เอามาหมุนอ้อมเป็นวงกลมมาเนี่ย เฮ้ยทุกคนดูแสงนั่นดิ โอ้ดูดิ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยอันนี้คือทดสอบคนขับนะว่าจะแบบ วอกแวกไหม ขับเป็นสี่เหลี่ยมไม่ใช่ขับเป็นวงรี ไหนลองขับไปแล้วเบรกเบรกเบาๆนะเหยียบคลัตช์ด้วยเวลาเบรก
โอ้ย
โอเค
แต่ละที่นี่
เดี๋ยวให้น้องดีมไปอยู่ด้านล่างนะ โอเค
ไป พร้อมค่ะ
พร้อมเริ่มเกียร์หนึ่งโอ้โห
โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่ ก็ประมาณนี้นะก็ได้อยู่เนาะ ไหนลองขอรอบตัดดิ สับเกียร์ว่างประมาณนี้โอเคแล้วก็ปล่อยหมดเลย ปล่อยหมดปล่อยเบรก ให้น้องไปอยู่ด้านหลังเลย เดี๋ยวไง โอเคมาต่อรอบที่สองก็
ลงมาอีกทีค่ะ
ออกตัวได้เกียร์สองนะครับ
เฮ้ย กิ้ง
เดี๋ยว ว่างก็เดี๋ยวขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวอยู่นั่นก่อนเนาะ โอเคต่อไปแล้วก็มาดูวิธีการจอดนะครับจอดยังไง อันดับแรกก็
อย่าพลาด
ไม่เหยียบอ๋อไม่เหยียบทั้งหมดอ่ะอันดับแรกต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรกไว้ ใช่แล้วก็ เบรกมือ ใช่แล้วก็ดูเกียร์ ที่แรกต้องดูเกียร์ก่อนนะว่ามันว่างไหมแล้วก็ปิดกุญแจ โอ้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการฝึกเนาะ เป็นไง <laughs> มาลงไปด้านล่าง ลงมาแล้วอันนี้ก็เป็นสนามโรงเรียนนะครับฝึกอยู่นี่ แล้วก็มีตากล้องดีมน้อยโรงเรียนบ้านเรือบอง <laughs> เมื่อกี้ไปตรวจ ATK เนาะเป็น2ขีดไหม เป็นกี่ขีด <laughs> เป็นขีดเดียวเนาะถือว่ารอดมาลงมาดิ เอาคนหาย เป็นไงถามความรู้สึกหน่อยชิลไหม ชิลเนาะ ก็เมื่อกี้ดับไปกี่รอบนะ 2-3 รอบเนาะ
สองรอบเอง
ก็ เพราะอะไรถึงดับ มันเป็นอย่างคือดับ
บอยคาดเร็วเกินไป
อ๋อ
ไร
น้ำ
โดนไปดิโดนไปดิ
โอเคก็เมื่อกี้ก็ปล่อยคลัตช์เร็วไปเนาะคือแบบเกียร์หนึ่งเกียร์สองอ่ะเกียร์หนึ่งยังดับนะปล่อยคลัตช์เร็วก็นั่นแหละมีผลเนาะถ้ารถมันไม่วิ่งเราก็ควรปล่อยช้าๆใช่เดี๋ยวผมมาขับเซิร์ฟให้ดูแล้วกันรอบหนึ่งเนาะเผื่อเป็นทักษะให้ทุกคนเนาะเดี๋ยวขึ้นรถแล้วกันไป
บ่ขึ้นก็ได้
อยู่ด้านล่างก็ได้ อันดับแรกเราต้องคาดเข็มขัดก่อนนะครับ เห็นไหมมาดูใกล้ดิ
ไม่ได้จะไปน้ำเอง
เฮ้ยอย่าขึ้นข้างหลังอันตราย ขึ้นข้างหน้าไป
ไม่เอาอ่ะ ไอ้กิ่งน้ำเบรกกันนะหัวสักหัวความอ่ะ
เธอสนามมืน
กี้ก็ดีฟเล่นนะเดี๋ยวมาขี่รอบสนามเนาะรอบ ก็ฝากทีมงานดร๊ากอายทุกคนนะครับนี่มาดูนี่เห็นรถไหมเงาไหม ใครแบบอยากรถเงาแบบนี้นะครับก็นี่เลย น้ำยาดร๊ากอายนะครับนี่มาดูใกล้ๆตัวนี้ขวดละ120 บาทนะครับมีปลายทางให้แล้วก็ตัวนี้เป็นเช็ดยางเนาะยางดำๆเบาะดำๆก็ตัวนี้แล้วก็จะแถมสติ๊กเกอร์ ฟรีทุกขวดนะที่แบบสั่ง เงาไหมใครแบบสนใจผ้าด้วยก็มีให้นะครับตัวนี้จะแถมกับตัวนี้เนาะส่วนผ้าเนี่ยเป็นผ้าไมโครอย่างดีนะครับผืนละ20 บาทใครแบบสนใจก็สามารถทักเฟซเทิร์ดได้ สามารถทักเฟซเทิร์ดหมายสกลได้นะครับนี่มาดูใกล้ๆเลยความเงาเงาไหม เนี่ยคือแบบโคตรเงาอ่ะดูใกล้ๆ แล้วก็ซูมออกไป โคตรสุดอ่ะ
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I